ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในคลิปเฮอกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเปิดกล่องเปิดถุง แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้แกะออกมาจากถุงเลยนะคะ แต่เป็นการช้อปปิ้งนั่นแหละยังไม่ได้ใส่เลยสำหรับวันนี้ฟ้าก็ช้อปปิ้งมาเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือออกจากบ้านไม่ได้เลย แต่เราก็มีของส่งทุกวันขอบอกว่าทุกวันจริงๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะฟ้าช้อปปิ้งมาในเว็บของ iHerb Shopee แล้วก็ Facebook ซะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอางสกินแคร์แล้วก็เสื้อผ้าเครื่องประดับด้วยนิดๆนะคะ ก็กรุบๆเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ ที่ฟ้าบอกว่าช้อปปิ้งเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์มาด้วยนะคะ ฟ้าเลือกช้อปปิ้งใน iHerb นะคะ ก็คือถ่ายไปแล้วเฮ้ยเว็บนี้ราคาดีมากทุกคน คิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเว็บ iHerb นะคะ คือเขาจะมีสินค้าและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อย่างเช่น วิตามินอาหารเสริมนะคะ แล้วก็ยังมีสินค้าเกี่ยวกับพวกความงามต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งมีแบรนด์แบบเยอะมากๆประมาณแบบ 30,000 ชิ้นได้เลยทุกคน โดยชิ้นแรกนะคะ ฟ้าสั่งเป็นตัวนี้นะคะ Physicians Formula Butter Bronzer นะคะ ก็คือยังไม่เคยใช้เลยตัวนี้ แล้วก็เห็นรีวิวว่าใช้ดี แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ bronzer ตัวใหม่นะคะ เพราะไม่ได้เปลี่ยน bronzer มานานแล้ว แล้วคือส่งมาคือแบบ <sighs> หอมมากหอมทะลุกล่องลงมาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะให้ดูนะ ใครใช้แล้วอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างหาซื้อยากนะ แต่แบบเว็บนี้เขาก็มีเนอะแล้วก็ราคาเบานะคะ 485 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะแบบ มีแปรงมาให้เขาบอกว่ามันใช้คู่กันได้ดีมาก แล้วก็ เฮ้ยมันหอมมากทุกคนแล้วมันก็แบบดูดีดูน่าจะแบบใช้ดีนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวโทนเนอร์นะคะ ก็คือจะบอกว่าตัวเนี้ยฟ้าชอบมากๆ แล้วก็คือมันใกล้หมดแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็น Pixi Glow Tonic นะคะ ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ทาแบบเช็ดๆก่อน หรือว่าจะทาก็ได้เช็ดก็ได้นะคะ คือหมายถึงว่าใช้กับสำลีก็ได้ ไม่ใช้กับสำลีก็ได้นะคะ ตัวนี้ 486 บาทเท่านั้นนะคะอ้อทุกคนอย่างที่รู้กันว่าเว็บ iHerb นะคะ ก็คือเขาจะมาจากต่างประเทศใช่ไหมทุกคนอาจจะกลัวภาษีก็คือเว็บนี้นะคะ ถ้าเราสั่งสินค้าเนี่ยไม่เกิน 1,500 บาทนะคะ ก็คือปลอดภาษีไปเลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเขามีโค้ดลดสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งไว้ที่ description box นะคะ ก็คือสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ แล้วก็กรอกโค้ดนะคะที่ขึ้นอยู่หน้าเว็บของเรานะคะ ก็คือลดไปเลย 5 USD เลยนะคะ ส่วนลูกค้าเก่านะคะ ได้ลด 5% ในทุกๆการสั่งซื้อไปเลยนะคะ รีบไปซื้อเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาที่ accessory กันบ้างนะคะ ก็คือเป็นแหวนทุกคนคือมันเป็นแหวนเกาหลีมากนะคะ ก็อันนี้นะคะสั่งมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ เซตแรกนะคะ มันก็จะเป็นอันนี้เลย คือมันราคาเบามากทุกคน ถ้าเกิดซื้อแบบใน IG อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเกือบร้อยอะไรอย่างงี้นะคะ คืออันนี้น่ารักมากทุกคน เห็นปะ มันก็จะเป็นแบบ แนวแนวเนี้ย คือมันฮิตอยู่นะคะ อันนี้เป็นโซ่นะคะ เป็นโซ่ปวกเปียกนิดนึง แต่แบบถ้าใส่แล้วก็คือสวยนะคะ เห็นไหม นี่ สวยนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ เยอะอะ บอกเลยว่าสั่งมาเยอะมาก แล้วก็มีเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ อันเนี้ยคือใส่คู่กันก็สวยฟ้าเห็นคนเขาแบบใส่คู่กันแบบเนี้ย เห็นไหม ก็สวย ดูดีอะ เป็นแบบสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือมันมาเป็นเซต3อันนะ แล้วก็อันเนี้ยฟ้าแกะมาจากถุงอื่น ต่อมา ก็จะเป็นใน Facebook นะคะ คือตอนเนี้ยคือว่างไง เราก็จะสั่งซื้อจากไลฟ์ใน Facebook บ่อยๆนะคะ แล้วก็เสื้อ crop ตัวเนี้ยฟ้ารู้สึกว่ามันดีมากทุกคน อย่างที่รู้ๆกันว่าฟ้าชอบใส่เสื้อ crop แล้วก็เสื้อ crop กล้าม crop ที่แบบเว้าตรงไหล่ตรงเนี้ย ก็จะค่อนข้างมีเยอะนะคะ ซึ่งตอนนี้ฟ้าก็ซื้อมา3ตัวด้วยกัน ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ให้ดู ของร้านเนี้ยเขาเย็บมาแบบ2ชั้นเลยทุกคน แต่ว่าแต่ละสีอะเนื้อผ้าจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าผ้าดีทั้งหมดนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นสี ม่วงนะคะ ที่ฟ้าสั่งซื้อมา เอ้ย เดี๋ยวให้ดูก่อน ฝั่งนี้ อ่ะ สีม่วงนะคะ แบบมันจะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ โอเค น่ารักกรุบ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้สีฮิตก็จะเป็นแบบเหลืองเขียว ชมพูแป่นๆชมพูบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะสวยงามนะคะ แต่ว่าฟ้าสีผิวไม่ได้ขาวไง ก็จะใส่ชมพูบาร์บี้ไม่ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือรถบรรทุกแบบบ้านฟ้าวิ่งแบบเยอะมากๆอะทุกคนไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ ก็ ทนฟังกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงสีเขียว เขียวที่ฮิตกัน จริงๆอะสั่งสีน้ำเงินไปนะคะ แต่ว่าของมันหมดฟ้าก็เลยได้เป็นสีเขียวมาทุกคน แต่ว่ายังไม่เคยใส่เลยนะคะ ยังไม่เคยใส่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเพิ่งแบบช้อปปิ้งมาในอันเนี้ยนะคะ ในเดือนประมาณมิถุนายนนะคะ ถึงกรกฎาคมนะ ก็ประมาณนี้ สีเขียวนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู อันเนี้ยก็ผ้าเหมือนผ้าฮานาโกะนะ ไม่ได้ดีมาก แต่ว่าก็โอเคราคาแบบ ตัวนี้200เองใน IG ขายแบบ39อัพอะแต่มันก็มีข้อเสียนิดนึงเวลาที่เราเอฟจาก Facebook อะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะต้องมีเวลามากๆ ซึ่ง <laughs> ฟ้ามีไง ต่อมานะคะช็อปมาเยอะมากมากๆเลยจากShopee นะคะร้านเดียวเลยแล้วคือร้านเนี้ยถูกมากทุกคนแล้วชุดบางชุดอย่างเสื้อบางตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเจอในร้านอื่นแบบ100 up 200 up 300 up แต่ว่าราคาตัวเนี้ยน่าจะแบบ100เดียวหรือ90 บาททุกคนที่มันเป็นเกาะอก เห็นปะ นี่นะคะเดี๋ยวฟ้าจะใส่ให้ดูนะตัวนี้ตัวแรกนะคะอันนี้คือร้านเดียวกันหมดเลยนะคะถ้าเกิดใครอยากไปตามก็เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งไว้ให้นะ ต่อมานะคะเป็นเสื้อนะคะที่แบบ โชว์หลังนะคะอันนี้ก็คือเตรียมตัวไปทะเลแล้วแต่ว่า ล็อกดาวน์ <laughs> ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบผูกๆแบบนี้นะก็ ชอบนะคะสวยมาก คือแต่ละตัวแบบราคาเบามากอะอย่างตัวเนี้ยทุกคน ราคาแรงอยู่นะใน IG อ่ะน่าจะแบบ390อันนี้ก็คือ100กว่าบาทหรือไม่ถึง100อ่ะอันนี้คือซื้อมาเป็นสี เหลืองนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะ เห็นปะคือใส่เป็นแบบนี้แล้วก็ปาดไหล่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเอาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เซ็กซี่มากแต่ขอบอกเลยว่าคนที่อกแบบ ต่ำกว่า32อะฟ้าไม่แนะนำนะคะเพราะว่าฟ้าลองแล้วคือตัวนี้มันจะค่อนข้างแบบ เฮ้ยย้วยยายนิดนึงอะมันต้องคอยจับอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เสียบุคลิกได้นะคะ ต่อมาจะเป็นเกาะอกตัวนี้คือดูดีมากทุกคนฟ้าชอบเกาะอกตัวนี้มากมันดูแบบ เฮ้ยดูแบบดูเกินราคามากเลยนะคะวันนี้จะพูดคำว่าแบบเยอะมาก คือมันดูดีอะเดี๋ยวให้ดูนะคะเขาจะเป็นสีครีมกับสีดำตัดกันทุกคนเห็นไหม ดูดีมากเลยอะฟ้าใส่ไปแล้วนะคะตัวนี้ใส่ไปตอนงานวันเกิดเพื่อนนะคะ ดูดีอะเนาะชอบนะคะ ต่อมาจะเป็นเสื้อคลุมบ้างนะคะ เหมือนฟ้าจะซื้อกางเกงมาอีกตัวนึงแต่ว่าลืมไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งอะจำไม่ได้หาไม่เจอนะคะอีกตัวนึงจะเป็นเสื้อคลุมที่เป็นผ้าลูกฟูกนะคะตัวนี้น่าจะหลายบาทหน่อยน่าจะแบบ 200-300 อะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าตัวเนี้ยฟ้าเจอในที่แบบ ที่ขายใน IG อ่ะก็คือ500นะ490อ่ะอันนี้คือดูดีมาก เวลาเราใส่ไปแบบ ใส่คลุมไปไหนสักที่นึงอะไรเงี้ยก็ดูดีนะคะ หรือว่าเราจะคลุมเสื้อขอบตัวเนี้ยก็คือดูเก๋นะ แล้วก็คือผ้าดีไม่คันนะคะ กระดุมก็ detail ดีอยู่ คือได้เลยนะคะ ชอบมาก ต่อมาเป็นเสื้อคลุมอีกหนึ่งตัวนะคะ2ตัว เสื้อคลุมตัวนี้เป็นสีเหลืองนะ คือตอนนี้มันก็ฮิตอยู่ไอ้เสื้อคลุมแบบเนี้ยใน IG ขายแบบแพงมากทุกคน ใน IG น่าจะขาย590นะคะ อันนี้เป็นสีเหลือง น่ารักนะคะ ฟ้าสั่งมาเป็นแขนสั้นนะ เพื่อที่จะแบบใส่เป็นเดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าเราจะใส่แบบคลุมเสื้อแบบนี้ก็ได้นะคะ เสื้อครอปแบบนี้ก็ได้ สั่งมา2ตัวนะคะ เป็นสีเหลืองตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีสีดำตัวหนึ่ง แต่เป็นแขนยาวนะคะ ก็คือตัวนี้ใส่แบบคลุมแดด คลุมหนาวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ แต่ผ้าไม่ได้หนานะ ก็คือถ้าเกิดหนาวมากๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สามารถคลุมได้นะคะ ขอบอกว่าร้านเนี้ยชอบมาก แล้วก็ล่าสุดเพิ่งสั่งไปอีก1รอบนะคะ แต่ว่าของยังไม่มานะ แล้วก็รอไม่ได้นานนะคะ รอไม่นานเลย ต่อมาเป็นร้านฟ้าเองนะคะ แบบว่าน่ารักกรุบนะ <laughs> คือร้านที่ทำกับเพื่อนนะคะใน IG ตัวนี้คืออยากจะบอกว่ามันน่ารักมากๆจริงๆนะคะ ตัวนี้จะมีสีครีม แล้วก็สีขาวนะคะ จากร้าน frame underscore studio นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็แบบไปดูกันได้นะคะ คือ detail ดีนะคะ เหมือนจะมีกระดุมแต่ว่าไม่ได้ติดแต่แบบซับซับซ้อนซ้อนทับทับกันนะคะ แล้วก็ผูกโบที่ไหล่นะคะ ฟ้าชอบอะไรที่แบบผูกโบที่ไหล่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้แบบตอบโจทย์ฟ้ามากคือน่ารักกรุบนะคะ หมดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างจุใจไหม คือฟ้าอยากจะแบบมาคลิปแล้วแบบ10ตัวถึง15ตัวอะไรอย่างเงี้ย ฟ้ากลัวว่าแบบคลิปมันจะยาว หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ฟ้าแบบเปิดยาวๆไปเลยแบบ20-30ตัวอะไรเงี้ยบอกฟ้าได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะฟ้าเป็นคนช็อปเยอะมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องแบบแบ่งเป็น EP EP ไปนะคะเผื่อมันยาวเกินอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงทุกชุดนะคะ ฟ้าจะใส่ให้ดูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฟ้าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวหมดโควิดแล้วเราจะพาไปช็อปกันถึงที่แหล่งเลยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันก็แบบไปไหนไม่ได้ก็ต้องช็อปออนไลน์กันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะ อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ